คิวขวาคิว ขวา ข้ามมึงตัวหนึ่งหน้ามึงหน้าซ้ายมึง
สวย
เย้ เกือบตายว่ะท่านผู้ชม กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับอยู่ผมไม่คออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแหมไม่ได้เล่น Rainbow Six กันมาตั้งนานนะครับท่านผู้ชม ใน Rainbow Six The Series นี้นะครับก็จะเป็นซีรีส์ที่ผมจะมาเล่นบ่อยๆ แล้วก็พยายามให้เห็นพัฒนาการของตัวผมเองนะครับคือผมเล่น Rainbow Six มาก็ปี 2 ปีแล้วแหละแต่รู้สึกว่าตัวเองยังเก่งไม่พอครับยังมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยเพราะว่า Rainbow Six มันเป็นเกมละเอียดนะเพราะงั้นในวันนี้เราจะมาเล่นใน unrank กันก่อนลง rank เนี่ยค่อยว่ากัน unrank มันก็เหมือน rank ทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่เก็บ rank นั่นเองแต่มีการแบนแผนที่มีแบนตัวละครเหมือนกันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาเราเจอห้องแล้วครับท่านผู้ชมในโหมดวางระเบิดถ้าเล่น unrank ก็จะเจอแต่โหมดวางระเบิดนั่นแหละ นะครับ มา แบนแผนที่ โอ้โห
เล่นไรครับเล่นไรครับ กูไม่เล่น Skyscraper
เดี๋ยวมันจะแบนเอง Skyscraper มึงอยากเล่น Canal หรือคาเฟ่
กูไม่อยากเล่นทั้งสองอ่ะ
ไม่อยากเล่นคาเฟ่เหรอ ไอสัตว์
กูไม่อยากเล่น Canal
อ๋อโอเค ได้เลย นะครับเพื่อนเลือกคาเฟ่ดอสโตเยฟสกี้มา ด่านนี้ก็มันนะ เป็นด่านหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันแต่เวลาบุกนี่ ยากยากเอาเรามาถึงช่วง ban phase นะครับในการเล่น unrank มันก็จะมีการแบนกันด้วยเห็นไหมเหมือนเล่น rank ทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าไม่เก็บ rank นะครับมา แบนแจ็คคาวอะ เราแบนอะไรอะ แทชเชอร์เราเก็บไปเล่นใช่ไหม ที่ไม่มีคนเล่นแทชเชอร์ด้วยมือแทชเชอร์กูติด squad อยู่ แบนเลยดีว่าไอ้เหี้ยแบ็คเบียร์ออกไปปะ เฮ้ยไม่เอาเอาตัวอื่น ฮิบานะก็ได้ แล้วเปิด hatch กันยังไงวะเนี่ยชิบหาย <laughs> ผมอยากเล่นแบ็คเบียร์ผมว่าเราได้ใช้ไม่ใช่อะไรหรอกจะอวด skin ปืน ตอนแรกเขาเล่นแบ็คเบียร์นะ
เฮ้ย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 ตาแรกก็เอาเลยเหรอ
<laughs>
<laughs>
ตาแรกก็เอาเลย
อ้าวเรียบร้อยคิว
เฮ้ยตาแรกก็เอาเลยว่ะ
เฮ้ยเฮียกูไม่ได้หยิบบอมไอ้สัส
<laughs> กูก็เรียกอยู่3 วิสุดท้าย
โหลืมสนิทเลยคืองี้นะผู้ชมเพื่อนผมมันดัดนิสัยผมอ่ะไม่ชอบหยิบบอมไปคือผมอ่ะเป็นหน่วยวางบอมเว้ยแล้วผมอ่ะไม่ชอบหยิบบอมไปแล้วเพื่อนก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามึงไม่หยิบบอมใน1อาทิตย์ ถ้าเกิดว่ามึงไม่หยิบบอมไปเกิน10 ครั้งนะกูจะไปเล่นกับมึงไอ้บอมก็คือ defuser อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยที่เราต้องเอาไปวางใน
drop ให้ drop ให้
site อะครับ
คนเดินมาชั้นสองด้วยแหละ
เฮ้ย ดูอวดปืนดู ปืนไลท์ QC อะครับอ๋อ
ไปทุบไม้อ๋อดีฟ
อันนี้ไม่ใช่ mod หรืออะไรนะครับ
อะ
เพื่อนกูหายไปแล้ว
เรียบร้อย
อันนี้มันไม่ใช่ mod นะเป็นแบบว่ามีขายจริงๆถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ก็ไป
งานไวลูกหมาป่า
ดูเป็นเซวิลล่ะ
ซื้อได้นะครับ
แล้วตัวหนึ่ง
เอ้ยโอ้โหหาไม่เจอเฮ้ย มันย่องกลับไปหน้าห้องคริสต์มาสกลับไปที่เดิมหลังบาร์
อยู่ที่เดิมปะ
อยู่ที่เดิมล่าสุดอยู่ที่เดิมควันบางมองไม่เห็นละ สวยดีครับ
ถ้ามายืนเหยียบโครงอะนะ
แหม อวด skin เสร็จแล้วท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเราขายของเสร็จแล้ว นะครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อ skin ลายปืนของเราก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนทีม Rainbow Six ของพวกเราด้วยนะครับอย่าลืมนะ ในร้านค้านะครับกดไปที่ตัวแบ็คเบียร์แล้วก็เลือก skin ปืน Q Confirm
มึงรู้จักวะเกมไวลูกหมาป่า
ไหนตัวอะไรแค่พี่เต๋าเนี่ยนะมันเหมาะกับลัชตรงไหนวะ
ซ้ายขวา
โอ้ โดนห้องสมุดมาฟังกัน
แล้วมันก็ไม่เรียกร้องเลยนะว่าแบบติดไฟฟ้าจะปาเพิ่มให้
เฮ้ยจะเก็บบอมมันอะ
อย่าบอกพี่ใหญ่ฝั่งกัน อย่ามาหลอกให้ยาก
เฮ้ยยังสติยังดีอยู่วะเอ้ยแดกไวน์ด้วยเหรอเว้ย
<laughs>
ตอนหน้าแนบเลยวะไอ้เหี้ย
เดินเดินเดินยิงก็ได้เดินยิงเดินยิงเดินเป้ามันจะบาง
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอ้ยเปียโนมาแล้วไอ้โหนยิงยังไม่เข้า
แม่งปาเทเชอร์มาเป้ากูหายเลย
อีกตัวหนึ่ง อยู่ห้องน้ำ
ซ้ายขวาไปขวาดีด้วยวางบอมอยู่นี่วางบอมอยู่
บอมอยู่ตรงไหนบอมอยู่ตรงไหนบอมอยู่ตรงไหนไอ้เหี้ยเอ้ยบอมอยู่ข้างหน้ากูเลยดีกว่าไอ้สัตว์ กูก็หาไปเถอะเหี้ยบอมอยู่ไหนกูว่านึกว่าอยู่ห้องไอ้นี่ห้องต้นคริสต์มาสไอ้สัตว์ ไปอยู่ข้างหน้ากูนี่เองไอ้เหี้ย
ขึ้นไปลงของก่อนฝากเลนฟอร์ดด้วยกูไปวางย่ามาดีป่ะลูกซองมาปะ
ไม่เอาปืนกล
ไอ้ปืนสองไงมันชอบมาจอดได้ปืนสองไอ้เมโต
กูเล่นนิ้ว
มันไม่ได้เล่นไม้โตเล่นมิว
เอาไม่เล่นเหรอโอเค
หน้าห้องน้ำยังไม่ได้เข้ามาถึงห้องน้ำนะทางเข้าหน้าห้องน้ำอ่ะ
เอาดับ
สวยสวยงั้นกูถอยละ
เอาไอ้เยเกอร์อะไรของมึงอะเอ้า เฮ้ย มีซ้ายมีขวาเลย อยู่ซ้ายอยู่ขวาเลย เยเกอร์อะไรของเขาวะเฮียเดินไปโลมก็ไม่เจอศัตรูเลย โอ้โหหงิดเลย คิวขวาคิวขวา หน้ามึงตัวนึงหน้ามึงหน้าซ้ายมึง
เย้ เกือบตายว่ะท่านผู้ชม ยังตื่นเต้นอยู่ยิงไม่ค่อยแม่นจริงๆควรจะยิงตายเร็วกว่านี้
เหวอ
ฝั่งมันกับฝั่งเรายังเดินสวนทางกันสัส
กูเหวอ
<laughs>
กูเหวอเลยทำไมโผล่ขึ้นมาเจอเยเกอร์วะ
ไอ้เหี้ยเยเกอร์ไอ้เหี้ยตัวไอ้เหี้ยตัวอะไรนะไอ้ตัวชุดแดงแม่งอยู่ขอบจอไอ้เหี้ยไม่เห็นไอ้สัตว์แม่ง
มึงดูรูปมันดิ
โดดลงมาด้วยนะ
วางไฟฟ้า เลนฟอร์สกับเลนดับแรก
โอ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 
เฮ้ยไม่ใช่เลนฟอร์สเพื่อนสอนไว้ว่าต้องออกไปวางหญ้าก่อนนะครับ ออกไปวางหญ้าก่อน นี่ เดี๋ยวเราต้องรีบลงไปลงแบตเตอรี่แล้วไม่งั้นแม่งจอดหลังเร็วแน่
จริงมันเปิดแหละแต่ไม่ถ้าเล่นอย่างนี้ไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่อ่ะ
ต้องไปลงไฟฟ้าก่อนที่มันจะเปิดกำแพงเหล็กเรา ทันอยู่ละ ไม่ต้องห่วงฉัน ปั๊บหนึ่ง ปั๊บสองสวยอีกอันหนึ่งด้านหน้า โอเคถ้าเพื่อนจอดรูไว้อย่างนี้เราก็ไม่ต้องลงแบตเตอรี่ตรงนั้น แต่เราจะลงตรงนี้แทนนะครับ
อุ้ย
ไปก่อนนะครับ
เฮียเพื่อนมึงชอบวัดจังวะ สงสัยอยากทำบุญ
เรียนวอลเลยเรียนวอลไปเลยเรียนวอลได้พี่เรียนวอลได้ไหมผมรักไก่ให้
เออได้ได้ได้
เรียนวอลไปเลย
เปิดแล้ว ระวังนะรูเปิดแล้วได้จะเข้าตรงเนี้ย ไม่รู้จะล็อกทางไหนเลยวะท่านผู้ชม
เอ้า เหี้ยอะไรวะ อะไรของเพื่อนวะ
ตอนนี้มันยังอยู่ข้างนอกอยู่
ไม่กูยิงอะไรของเพื่อนไปวะ
มันไม่เจาะกำแพงเหล็กกันเลยวะถามจริง
โอเครอดละ กลับมาได้ละ
อ๋อมีคนดามแฮชแล้วสวยดิฟซีน่าจะไปดาม
เอ๊ะเอ๊ะ
เหลือแต่พวกเรา4 คนนะ
จานข้าวหมา
อีกคนหนึ่งไม่ใช่เพื่อนเรา
ไม่ต้องเข้า
มีกล้องมาดู
เล่นเบียดด้วยป่ะ เป็นเรื่องของเวลาแล้วกัน
ไม่รู้เจ็บเปล่าอะ
คิวแบตเตอรี่มาลงนี้ดิคิวย้ายแบตเตอรี่มาลงนี้มาลงนี้ก่อน
ตรงไหน
ย้ายทั้งสองอันมาลงเลยเร็วด่วนด่วนเลยด่วนเลย
เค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 
เก็บอันนึงก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเก็บสองเก็บอันนึงก่อนแล้วค่อยทิ้งเอา เออ
วางแบตเตอรี่
แล้วไปอันนึง
ลองย้ายแบตเตอรี่ตามคำสั่งเพื่อนกันเพราะว่ากันเขาเจาะข้างหน้านะครับ
ย้ายมานั่นแหละ
สวย ทำให้มันเล่นยากขึ้น
ล็อกนี้ไว้เดี๋ยวมันก็มา
โอเค
ล็อกไว้
โอเค
รอยิงเลย รอยิงเลยรอยิงเลย
ได้เลย เจ็บมาก ตายแล้วตายแล้ว
อยู่ข้างกูเนี่ย
สวยบูม อยู่ฝั่งเบเกอรี่หมดเลย
กดลงล่างเลย
อีกตัวหนึ่งบนอีกตัวหนึ่งเบเกอรี่ชัวร์เลย เนี่ยทุบอยู่ข้างบนตัวหนึ่งเว้ยไปลุมที่นั่นก่อนก็ได้นะ
อุ้ย อยู่ข้างบนสองตัวเลยปะ
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว
สวัสดีครับ
สวยเดฟ
เออตัวเดียว
โอ้ยโยกู ลูกนี้หน้าล็อกไว้ สวย GG เกมแรกชนะไปครับท่านผู้ชมครับ แม้2เกมแรกผมจะเน่าก็เถอะ นะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับถ้าเกิดว่าอยากดูแมตช์ต่อไปนะซึ่งผมจะเล่นกันต่อแต่ว่าเป็นคลิปหน้านะกดไลค์ไว้เยอะครับเดี๋ยวมาลง Rainbow Six อีกขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับผม